มามากินหมากน้ำนมน้ำกันอื เย็นแค่คักขนาดเมื่อวังจับโทรศัพท์เนาะซีบีกับบรดีบีอ่ะ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีตอนคำหวานช่างหาวสบายดีตอนคำมาเด้อกินหมากน้ำนมหมากไม้เนาะลายเกินบอกอิชิชอซุยกวัวมาเมื่อกินหมากไม้น้ำค่อยนี่หมากน้ำนมน,นะจะกินจังเลยแล้อมันจับเมืองหนึ่งจับโทรศัพท์ป๊บหนึ่งป๊บหนึ่ง หวานเอามืองงวงเท้าก่อนยังอีกบิ้งหนึง่งมาเป็นมากเลยโอาแกนมันตกเนาะกินมากกับนมเด้อพี่น้องเด้อพวกเด็กเคยกินแน่อือหือ,หอ หวานธรรมชาติเห่นแถวมือหนึ่งจับโทรศัพท์เนาะหวาน หวานเว่าะอันมันเย็นแค่ว่ะเอะเฮียเฮียแกนมาเนียหมักน้ำนมระดูหมักน้ำนมหวานหมักยางบ่แอปเปิลอะไรแอปเปิลสตา เพิ่นสตราแมนบอรอข่อยเท็กบอลยังอีกมานึงยังอีกมากนึงพี่นะมาแล้วไหมมากินน้ำกันผู้ใดสนใจกรสั่งซื้อได้ด้วยกิโลสิบขีดเก่นมันคือหมักละหมด แต่อยู่แล้วอยู่บนอืน่นทรงไปบนไอืุอ่งยากเนาะมามากินน้ำาัันหมากน้นํานนมวาๆแซ่บๆพี่โน้องแซ่เย็นแล้วกินแซ่บหลยแซ่เย็นละคนไอเดิแกนมันคือหมักละมุดเลยเนาะกินน้ำาัันเลย